ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ค่ำคืนปลอดโปร่งดานดาษด้วยหมู่ดาวภูเขาหิมะสูงๆต่ำๆแผ่นฟ้าผืนปฐพีสุดลูกหูลูกตา ในหุบเขาดวงดาวพร่างพราวด้วยเมฆคล้อยเหนือท้องนภาส่องสะท้อนอยู่บนแผ่นผืนน้ำแข็งเรียบรื่นเป็นประกาย ไม่ต่างอันใดกับเส้นทางช้างเผือกเมิ่งเสลีเคยทะลุผ่านทางเจ้าเผือกเหล่านี้มาก่อน ทุ่งท่าอ่อนช้อยเฉก นกนางแอ่นพื้นหิมะพื้นแผ่นน้ำแข็งไม่มีรอยเท้าของเขาประทับอยู่ เมิ่งเสลีห่อคลุมร่างด้วยเสื้อคลุมสีเงินที่จี้เสี่ยวมอบให้ ใบหน้าไม่ต่างอันใดกับหิมะน้ำแข็ง แววตาแฝงไว้ซึ่งรอยยิ้มน้อยๆ ที่นี่ก็คือเขาเซี่ยซานศักดิ์สิทธิ์แห่งแดนอสูร เขาจากที่นี่ไปเนิ่นนานครั้นได้กลับบ้านเกิดใจย่อมเบิกบานยินดี วันเวลาผันผ่านเวียนหมุน ธารน้ำแข็งมีละลายมีก่อตัวขึ้นใหม่ หิมะมีพังทลายมีทับถมอีกคราโฉมหน้าของเขาเซี่ยซานกับภาพในความทรงจำของเมิ่งสลี แตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิง ทว่าครั้นสูดเอาอากาศเย็นสดชื่นเข้าเต็มปอดเขาก็พลันรู้สึกว่าแท้แล้วทุกสิ่งยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ไม่ว่าเหตุใดหมาป่าถึงต้องหอนใส่ดวงจันทร์ เสียงหอนโหยหวนดังก้องอยู่กลางหุบเขาสั่นสะท้านจนหิมะที่ทับถม อยู่บนหน้าผาหล่นร่วง เพียงไม่นานเสียงร้องคำรามของเหล่าสิงสารสัตว์ก็พลันจางหาย เหลือก็แต่เสียงลมพัดแซกซ่า บางทีพวกมันอาจสัมผัสได้ถึงอันตรายบางอย่างจึงไม่กล้าโผล่หน้าออกมา ตอนเมิ่งเสลียังไม่กลายร่างเป็นมนุษย์เขามักมีสัตว์วิเศษที่ยังไม่ตื่นรู้อย่างเพียงพอหิมะหมาป่าหิมะกระต่ายหิมะเป็นเพื่อนบ้าน เขาวิ่งกระโดดโลดเต้นเกลือกกิ้งเกลือกกลิ้งหัวเราะร้องตะโกนอยู่บนพื้นหิมะกว้างใหญ่ ความรู้สึกประเภทอยากพูดแต่พูดไม่ได้ ความรู้สึกกลัดกลุ้มยุ่งยากซับซ้อนหาเคยมีไม่ เป็นอสูรเป็นมนุษย์มิสู้เป็นเพียงพรน้อยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอันใด ความคิดนี้วูบขึ้นในสมองเพียงชั่วแล่นก่อนจะจางหายไปอย่างรวดเร็ว เมิ่งเสลียังไม่ทันได้ครุ่นคิดอันใด หมอกขาวสายหนึ่งก็พัดกรูเข้ามาบดบังภาพตรงหน้าเขาไปจนหมดสิ้น หมอกขาวมาพร้อมกับไอร้อนฟ้าผ่าสะบัดพลิ้วแผ่ปกคลุมไปทั่ว ไม่ว่าใครก็นึกไม่ถึงครั้นเดินมาจนสุดทางจู่ๆหนทางก็คดเคี้ยว ลึกเข้าไปในดินแดนที่ปกคลุมไปด้วยหิมะน้ำแข็งยังมีบ่อน้ำพุร้อนตามธรรมชาติ ซ่อนแฝงอยู่ เสียงน้ำดังปุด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 ฟังดูไม่ต่างอันใดกับน้ำเดือดหม้อใหญ่กำลังต้มคนผู้หนึ่ง เมิ่งเสลียิ้ม เซี่ยเซินหมิงหรี่ตาท่อนล่างแช่อยู่ในธารน้ำพุร้อนแขนสองข้างอ้ากว้าง พาดอยู่บนหินเปียกชื้นริมฝั่ง ร่างกายของเขากำยำล่ำสันแขนขายาวเรียวคิ้วตางดงามถูกปกคลุมอยู่ใต้หมอกขาวอาจเห็นได้ชัด เมิ่งเสลีเดิมตั้งใจจะบอกให้เขาสวมเสื้อผ้าแต่ว่าพอเข้าไปใกล้กลับเห็นอีกฝ่ายสีหน้าซีดเผือดท่าทางอ่อนล้า จึงเปลี่ยนมาถามไถ่ด้วยความห่วงใยว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ไอทิพย์เข้มข้นน้ำในบ่อน้ำพุร้อนมีฤทธิ์ในการรักษาร่างอสูร เซี่ยเซินหมิงแช่ร่างอยู่ในธารน้ำพุร้อนใบหน้าคนแดงระเรื่อเป็นประกายเหมือนนกยูงสุกถึงจะถูก เจ้ามาแล้วหรือเซี่ยซิหมิงพูดอย่างไม่สบอารมณ์พอคิดว่ากำลังจะทำการใหญ่ระยะนี้จึงตื่นเต้นจนนอนไม่หลับดังนั้นข้าเลยมาแช่น้ำร้อนสักครู่แทนเจ้าตอนกลางคืนจะได้หลับสบาย เมิ่งซีหลีพยักหน้าเมื่อคืนข้าเองก็นอนไม่หลับ พูดจบเขาก็ปลดผ้าคลุมออกบรรจงพับเก็บใส่ถุงสัมภาระก่อนจะถอดเสื้อผ้าปล่อยผม ข้าก็แช่น้ำร้อนบ้างดีกว่าฟื้นฟูกำลัง ตูมน้ำสาดกระเซ็นเมิ่งเสลีกระโจนลงไปในธารน้ำพุร้อนปล่อยร่างกายให้อยู่ในท่วงท่าสบายสบาย ทั้งสองเปิดอกพูดคุยกันนานเท่าไหร่แล้วที่ไม่ได้แช่น้ำร้อนด้วยกันเช่นนี้เมิ่งเสลี เซี่ยเซินหมิงชำเลืองมองเมิ่งเสลีปราดหนึ่งเจ้าเป็นมนุษย์ ฝึกฝนเพียรบำเพ็ญไหนเลยจะอิสระเสรีเยี่ยงอสูรได้ เมิ่งเสลีแหงนหน้ามองฟากฟ้ายามราตรีมองดูดวงดาวเต็มฟ้ารางเลือนอยู่ท่ามกลางไอน้ำร้อนเผาเสร็จเรื่องนี้เมื่อใดวันเวลาดีๆย่อมรออยู่เบื้องหลัง เขาพูดพลางถ่ายพลังปราณของตนให้เซี่ยเซินหมิงภายหลังรูปร่างกลับกลายอย่างรวดเร็วแค่พริบตาทั้งสองคนก็นั่งอยู่กันคนละฝั่งลมปราณแทบไม่มีอันใดแตกต่างราวกับมีคันฉ่องบานหนึ่งอยู่กลางธารน้ำพุร้อน เซี่ยเซินหมิงขมวดคิ้วหลอกผู้อื่นได้หลอกจี้เสียวได้กระนั้นหรือแค่ถ่วงเวลาครู่หนึ่งเท่านั้นเมิ่งเซหลีลุกขึ้นสวมเสื้อผ้าใช้พลังปราณอบอุ่นร่างกายจนแห้งหลังแต่งกายเสร็จก็มอบถุงสัมภาระให้กับเซี่ยเซินหมิง ด้านในคือสิ่งใด จดหมายขอความช่วยเหลือหรือจะบอกว่าเป็นจดหมายรักก็ได้แล้วแต่เจ้าจะเรียกเอาเป็นว่ากะเวลาให้ดี มอบหมายให้คู่ร่วมบำเพ็ญของข้าล่อเขามาที่นี่เท่านั้นก็ได้แล้ว <coughs> เมิ่งเซียหลีกำลังเดิมพันว่าจี้เซียวห่วงใยความปลอดภัยของตนเองมากกว่าหลังพบว่าไอทิพย์แห่งฟ้าดินมีการเปลี่ยนแปลงเขาจะมาหาตนเองที่เขาเสียซานแห่งนี้ก่อน เรียกเขาคู่ร่วมบำเพ็ญเสียเต็มปากเต็มคำหลังพรุ่งนี้พวกเจ้าสองคน ยังจะกลับไปเป็นดังเดิมได้อีกหรือ เรื่องราวหลังจากวันพรุ่งนี้ใช่ข้าเป็นคนตัดสินเจ้าคิดมากเช่นนี้หรือกลัวข้าจะพ่ายแพ้หรือ ข้ากลัวเจ้านึกเสียใจต่างหากเซี่ยเซินหมิงมองดูเมิ่งเสลีคราหนึ่งเมิ่งเสลีจิตใจหวั่นสั่นเจ้าเป็นอะไรของเจ้าพวกเราไม่ใช่ตกลงกันเรียบร้อยแล้วใช่หรือไร เซี่ยซินหมิงยิ้มใช่พวกเราตกลงกันเรียบร้อยแล้ว จากยอดเขาช้างชนเดินทางกลับบ้านเกิดไม่ได้มีเมิ่งเสลีเพียงคนเดียว อีชิชูเดินเดินหยุดหยุดเห็นภูเขาข้ามภูเขาเห็นแม่น้ำล่องแม่น้ำเห็นอยุติธรรมชักกระบี่ จากเหนือเดินทางมุ่งลงใต้ถึงบ้านเกิดในคืนนี้เช่นกัน เมืองไปลู่ เมืองไปลู่ยาปลายวสันต์ต้นศาสตร์อากาศชื้นอบอ้าวราวกับหม้อลัง ถึงขนาดยักษ์มีเพียงสายลมเย็นยามค่ำพัดแผ่วน้ำกระเพื่อมไหวเป็นระลอก ริมคลองป้องกันเมืองมีนกกระยางขาวสองสามตัวพักผ่อนอยู่ใต้ต้นหลิว ตรงท่างดงามยิ่ง หนูผีเก็บทรัพย์หมอบอยู่บนไหล่ของอีชิชูพิจารณาดูรอบๆด้วยความอยากรู้อยากเห็น ชื่อเมืองไปหลูมีที่มาจากนกกระยางขาว สกุลอีของผู้เป็นเจ้าเมืองถือเป็นตระกูลผู้บำเพ็ญพรตระดับกลางในโลกผู้บำเพ็ญพรตเป็นเพียงสำนักเล็กๆไม่มีค่าอันใดให้กล่าวถึงโลกในส่วนในโลกมนุษย์กลับเรืองอำนาจอยู่ไม่ใช่น้อย อีชิชูหนึ่งคนหนึ่งกระบี่เดินเข้าเมืองท่าทางคล้ายจอมยุทธพเนจรเร่ร่อนตกระกำลำบาก จอมยุทธน้อยท่านมาเมืองไปหลูเป็นครั้งแรกกระนั้นหรือแผนที่ สักฉบับหรือไม่พ่อค้าเร่หน้าประตูเมืองเดินขึ้นหน้าเข้ามามือถือกระดาษภาพวาดปึกหนึ่ง ร้านอาหารที่อร่อยที่สุดในเมืองโรงเตี๊ยมที่สบายที่สุดหอโคมเขียวที่คึกคักที่สุดล้วนอยู่ในแผนที่นี้แล้ว ขอบใจมากไม่ต้องหรอกข้าเป็นคนในพื้นที่อีชูปฏิเสธด้วยท่าทีเกรงอกเกรงใจ แต่ว่าพ่อค้าเร่รายนั้นกลับไม่ยอมแพ้ชี้เงาจันทร์บนฟ้าซื้อสักฉบับเถอะ จอมยุทธน้อยนี่ก็ค่ำมากแล้วและข้าต้องเก็บแผงแล้วขอแค่สามเหรียญทองแดงเท่านั้นข้าก็กลับบ้านกินข้าวแล้ว อีชิชูล้วงเข้าไปในถุงสัมภาระจู่ๆเขาก็มองเห็นของสิ่งหนึ่งก่อนจะตรึงนิ่งนั่นอะไรเหรอพ่อค้าเร่มองไปตามสายตาของเขาจอมยุทธน้อยหมายถึงรูปสลักหยกนั่นเหรอ ผ่านประตูเมืองเข้าไปที่ยืนตระหง่านอยู่กลางถนนใหญ่ก็คือรูปสลักหยกขาวสูงสามจัง เป็นรูปสลักของชายหนุ่มกำยำเหน็บกระบี่ไว้บนเอวผู้คนรถรางที่สัญจรไปมาบนท้องถนน ล้วนต้องอ้อมหลบรูปสลักดังกล่าวทำให้การจราจรหน้าประตูเมืองที่คับคั่งอยู่แต่เดิมแออัดหนักขึ้นไปอีก ใช้หยกขาวเป็นวัสดุรูปสลักเดิมนี้ควรเปี่ยมด้วยกลิ่นอายแห่งเซียนเทพไม่สามัญธรรมดา แต่ว่าเหมือนเพราะจงใจขับดุลความองอาจห้าวหาญเส้นสายของรูปสลัก จึงคมชัดไปทุกเหลี่ยมทุกมุมทำให้ผลงานออกมาหัวมังกุท้ายมังกร ท่านไม่รู้จักหรือจอมยุทธน้อยเกรงว่าจะไม่ใช่คนในพื้นที่จริงกระมังพ่อค้าเร่ไม่อยากปล่อยการค้านี้หลุดมือไป จึงเอ่ยปากแนะนำอย่างกระตือรือร้นนี่ก็คือบุตรชายเพียงหนึ่งเดียวของท่านเจ้าเมืองศิษย์ยอดเขาช้างจุนแห่งสำนักหานซาน เป็นอาจารย์อยู่ที่สำนักศึกษาย่งเซี่ยชื่อเสียงเลื่องลืออีชิชูท่านดูในเมืองนี้มีผู้ใดบ้างที่ไม่รู้จักเขา ท่านดูในเมืองนี้มีผู้ใดบ้างที่ไม่รู้จักเขาอีชิชูตะลึงยื่นมือชี้รูปสลักเจ้าว่าอีอะไรนะ ท่านเซียนอีชิชูคนที่เดินสัญจรไปมาอยู่ข้างถนนชิงตอบลดมือลงเดี๋ยวนี้ช่างไร้มารยาท ช่างไร้สัมมาคารวะยิ่งนักอีชิชูคิดในใจรูปสักนี้ไม่เหมือนข้าสักนิดก็จริงสิท่านพ่อเคยเห็นหน้าข้าแค่ไม่กี่ครั้งข้าโตขึ้นหน้าตาเป็นเช่นไรเขามีหรือจะรู้ หากเป็นเหมือนเมื่อก่อนเขาคงรันทดในใจนึกสับสนแต่ว่าตอนนี้เขากลับรู้สึกสนุก ในจดหมายที่มารดาส่งเขาส่งมามีก็แต่ความเป็นห่วงกลัวเขาจะกินไม่อิ่มมีเสื้อผ้าสวมใส่ไม่พอไม่เคยพูดถึงเรื่องพวกนี้มาก่อน แต่ว่าเขายังคงมีเรื่องที่ไม่เข้าใจจึงเอ่ยปากขอคำชี้แนะจากอีกฝ่าย แต่ว่าเท่าที่ข้ารู้เจ้าเมืองมีบุตรอยู่ด้วยกันหลายคนเขาไม่ใช่บุตรของหูยินใหญ่ไม่ใช่บุตรชายคนโตแล้วฉะนั้นจึงเรียกเขาว่าบุตรชายเพียงหนึ่งเดียวเรื่องนี้เจ้าพูดผิดแล้วกระมัง ท่านนี่พูดจาไร้สาระอะไรท่านเจ้าเมืองบอกว่าใช่ก็ต้องใช่สิไม่เข้าใจก็อย่าเที่ยวพูดเหลวไหล พ่อค้าเร่ตาหลับตาเหลือกใส่เขาคราหนึ่งในที่สุดก็หมดความอดทนต่อจอมยุทธเร่ร่อนเร่ร่อนขี้ตืดไม่เข้าใจอะไรสักอย่างแต่กลับเสแสร้งทำตัวเป็นคนในพื้นที่ อีชิชูกล่าวขออภัยอย่างเคยปากขออภัยด้วยอีกฝ่ายไม่หือไม่อือพ่อค้าเร่ก็ยิ่งหงุดหงิดเขาเดินจากไปพลางด่าพึมพำถนนหนทางในเมืองไม่มีอันใดเปลี่ยนแปลงมากนักอีชิชูมุ่งหน้าไปที่คฤหาสน์เจ้าเมืองอ้อมไปทางประตูหลัง คฤหาสน์เจ้าเมืองตั้งอยู่ทางเหนือของเมืองไปหลูกินพื้นที่กว้างขวางด้านในมีเรือนพำนักยี่สิบกว่าหลัง มีทะเลสาบมีป่ามีบ่าวไพร่คนงานพ่อบ้านจำนวนนับไม่ถ้วนอีกทั้งยังมีข่ายเวทคุ้มกัน อีชิชูเก็บพลังปราณราวเข้าสู่ดินแดนร้างไร้ผู้คนไม่รบกวนข่ายเวทไม่รบกวนผู้ใด เพื่อให้ทันตั้งสำหรับ ตั้งสำรับอาหารมื้อค่ำบรรดาบ่าวไพร่ต่างพากันถือจานประคองถาด เดินไปมากันให้วุ่นแต่กลับคล้ายมองไม่เห็นเขาอีชิชูมาถึงเรือน เล็กลับหูลับตาคนก่อนครั้นเห็นภายในเรือนมืดมิดไม่มีแสงไฟเขาก็คิดว่า บางทีมารดาของเขาอาจย้ายไปพักอยู่ที่อื่นแล้วดังนั้นเขาจึงได้แต่ลองไปหาดูที่เรือนหลักตอนเดินผ่านศาลบรรพชนของตระกูลเขาก็หยุดชะงักและมองเข้าไปข้างใน ตอนยังเล็กเขาคิดว่าศาลบรรพชนสูงใหญ่ยิ่งยวดทอดตามองไม่เห็นเพดานหลังคา ทว่าที่สูงกว่านั้นก็คือหอสูงเรือนหลักอันเป็นที่พำนักของบิดาที่นั่นเรียกได้ว่าสูงเสียยิ่งกว่าสวรรค์ชั้นฟ้า ดังนั้นเขาจึงกลัวใบหน้าเย็นชาของผู้เป็นบิดาที่สุด และกลัวผู้เป็นมารดาถูกอนุคนอื่นๆรังแก ยามนี้เขาอยู่บนยอดเขาสูงที่สุดในโลกได้เปิดหูเปิดตามองดูโลกกว้าง ดังนั้นพอกลับมาเยี่ยมเยือนบ้านเกิดอีกครั้ง ก็ให้รู้สึกไม่คุ้นชิน อิชิชูคิดที่แท้หอนี้ไม่สูงแม้แต่น้อย จบตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบหนึ่งครับ ขอบคุณครับ วันที่สามนะครับ สามพฤษภาคม ขอบคุณครับ